สวัสดีครับ ท่านสมา
Anime Adventure ครับนะ ซึ่ง วันนี้ผมจะมารีวิว ตัวละคร เวจิต้าครับนะ นี่เวจิต้าเกมนี้ชื่อวีโก้นะเวโก้ นะเวโก้เมด2เป็นเวจิต้าร่างซูเปอร์ไซย่า นะใช่ไหม นะ ซึ่งเวจิต้าเป็นระดับ mythic นะ buff ที่ผมให้เป็นcrawling นะ damage จะเพิ่มขึ้น แล้วก็ attack จะเป็น physical แล้วก็ ไอเป็นธาตุแสง Stat Potential เป็น A S ลบแล้วก็ S บวกนะ ซึ่งเวจิต้าในเกมนี้ไม่ได้ปรับโมเดลใหม่ครับนะแค่เปลี่ยนชื่อเฉยๆแล้วก็เป็นตัวตีพื้นนะครับนะเนี่ย ground ตัวตีพื้น นะเลเวลที่มีเป็นเลเวล75 damage อาจจะไม่แรงมากนะแต่ก็แรงอยู่เพราะว่าเป็น meta เอเวจิต้านะคือก่อนที่เกมมันจะปิด นะมันเคยโหดมากเลย โอเค แล้วก็ถ้าถามมันยังโหดอยู่เปล่าก็ไปดูกันนะ โอเคซึ่งเวจิต้าใช้เงินวางอยู่ที่ 1,350 ครับนะ ซึ่งวงมันโคตรกว้างกว้างมากเอาวางไว้ตรงไหนดี เอาไว้แบบ คุ้มๆจริงอะ วางประมาณ แต่ตรงนี้น่าจะวางพอดี โอเค เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าทำไมเป็น meta เลย damage มันแรงใช่ไหม เนี่ย damage เริ่มต้นอยู่ที่ 7,938 เยอะ แล้วก็ cooldown จุดสี่มันเป็น stat S ลบไงมันก็เลยแบบ stat มัน stat potential มันเลยดูดี มันดูดีหน่อยมันก็เลยแบบ cooldown 6.4ระยะ 20.8 อ่ะ up ขั้นต่อไปใช้เงิน 2,500 นะ damage 7,300ไปเป็น7เกือบ 8,000 อ่ะ8,000 ไปเลยแล้วกันหรือว่าเป็น 8,000 ไปเลยแล้วก็กลายเป็น 20,000 ไปเลยนะ cooldown ถ้าเดิมระยะ 20.8 เป็น 21.9 อาจจะดูแอนิเมชันแรกก่อนแอนิเมชันแรกผมยังงงๆอยู่ว่าแบบมัน bug หรืออะไรทำไมมันชอบลอยขึ้นฟ้า เนี่ย หลายรอบแล้วตอนไปลง raid ก็เหมือนกันไปฟาร์มคิวเนี่ยทำไมมันชอบลอยขึ้นฟ้าก็ยังงงเหมือนกันนะ คือมันไอเนี่ยใช้ท่า ไอเคลื่อนที่พริบตาหรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกันนะที่มัน warp ไปแล้วมันจะ ระเบิดใส่อ่ะwarp ไปเนี่ยมันก็ระเบิดใส่ เนี่ยแล้วมันลอยขึ้นฟ้าทำไมมันลอยขึ้นฟ้าก็ยังงงอยู่อ่ะ มัน bug หรืออะไรคนอื่นก็เป็นไหมอ่ะคือผมเป็นคนเดียวหรือเปล่า นะโอเค ครับก็ต่อไปใช้เงินอยู่ที่ 4,000 ครับนะแล้วก็ Damage 2,000เอ้ย20,000กลายเป็น37,000 cooldown 6.4เป็นเหลือ 5.9 แล้ว ตีเร็วแล้ว ระยะ 21.9 เป็น 23.0 นะ นี่ แล้วก็ anime adventure มันอัปเดตแล้วครับนะ มันอัปเดตไอ ตัวละครใหม่เนี่ยไอสกาโมโตะแล้วก็เพิ่มไอคีย์ลัด <laughs> เหมือนไอเนี่ย anime Vanguard จำได้ไหม ใช่ที่มันจะมีแบบคีย์ลัดขึ้นมาแบบกดเนี่ย X ขาย R R R ก็แบบ up นี่ไปได้4,000โอเค ครับค่าต่อไปใช้เงินอยู่ที่ 5,500 ครับนะ damage 37,605กลายเป็น 58,497 cooldown เท่าเดิมระยะ 23 เป็น 24.1 แล้วก็เพิ่มแอนิเมชันใหม่มาด้วย นะผลสุดท้าย นะ นี่ยิงพลัง นี่พลังขึ้นเต่า นี่ดูหน้า นะนี่ภาพชัดภาพ ดูสวยกว่าสไตล์อีกนี่หน้าชัดนี่ แล้วก็แอนิเมชันนะโอ้ยตัวใหญ่อะด่านเนี่ย <coughs> มันเป็นไททัน นี่พลังขึ้นเต่า ยิงไปนี่ นะมองไม่ค่อยชัดหน่อยเพราะมันไอ้นี่มันตัวใหญ่ ไททันนี่ยิงพลังขึ้นเต่าไป นี่ โอเค อัพก็จะเป็นใช้เงินอยู่ที่ 7,500 damage 58,000กลายเป็น 75,000 cooldown จาก 5.9 เหลือ 5.5 ระยะ 4.1 ก็เป็น 25.1 นี่อ่ะวงโคตรกว้าง แล้วโจมตีเป็น circle ครับนะลืมบอกไปท่าแรกโจมตีเป็น circle เหมือนกันแต่ ท่านี้ก็โจมตี circle แต่มัน circle ใหญ่กว่า โอเค อัพค่าไปใช้อยู่ที่ 11,000 damage 7,500 ก็เป็น140,000นะ104,000นะขึ้นหลักแสนแล้ว cooldown 5เท่าเดิมระยะ 25.1 เป็น 27.3 อัพค่าต่อไปใช้เงินอยู่ที่ 16,000 damage 140,000ก็เป็น16,000เอ้ย168,000 cooldown 5.5 เพิ่มเป็น 11.9 โอ้ตีช้าท่านี้ ระยะจาก 24.3 เป็น 30.6 นะโอ้ท่านี้ตีช้าข้อเสียมาเลย แล้วก็เพิ่มแอนิเมชันใหม่ด้วย ระเบิดครั้งสุดท้ายไหนดูดิ นี่ระเบิดซุปเปอร์ไซยานี่ ระเบิดนะ ท่าไหนใช้สู้กับใครจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน ระเบิดนี่ เดี๋ยวดูท่าชัดๆนี่ ไปการระเบิดพลัง บึ้ม โคตรเท่และตี Full LE ด้วย นะ นี่แหละนะ ถือว่าทำไมเป็น meta damage แรง ตี Full LE นี่แหละ แนะนำให้มีเลยตัวเนี้ยนะ สุ่มได้ก็ดี นะ เอามา combo โกคูดีมากนะมันฟิวชั่นได้ด้วยนะ นี่ท่าต่อไปฟิวชั่นครับนะใช้เงิน 22,000 นะนี่ได้ท่าฟิวชั่นมาเป็น skill กด นะมันต้องเอาโกคูมาด้วยแล้วนะผมยังไม่ได้อีโวโกคูเลยผมก็เลยไม่ได้เอามานะถ้าอีโวโกคูเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะมารีวิวแล้วกัน นะรีวิวโกคูกับ ไอ เวจิโต้ไปเลย นะ damage 160,000ดูดิไททันตายเลยอะ ตายหมดเลยนะไม่มีใครออกมาได้ damage 168,000จะเป็น 208,000 cooldown 11.9 เป็น 11.0 นะ 11 pure แล้วไม่มีจุด ระยะจาก 30.6 เป็น 31.7 นี่เพิ่มฟิวชั่นมานะ นี่แต่ผมไม่มีโกคูผมเลยฟิวชั่นไม่ได้ นะมันจะกลายเป็นเวจิโต้ครับนะแล้วก็มันจะเอาผมว่ามันจะเอาไอ้ trait คือ trait สองอย่างมันจะรวมกันครับนะ damage มันอะเหมือนมันจะรวมกันนะซึ่งมันจะแรงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นะมันจะเป็นอะไรที่แรงมากๆเลย โอเค อัพขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ 30,000 แล้วก็ damage 208,000จะเป็น 250,000นะโคตรแรง ส่วน cooldown 11 วิเป็น 10 วิ ระยะ 3.7 เป็น 32.8 อัพเลยอันนี้ขั้นสุดท้ายอัพแค่8ขั้น นะใช้เงินเท่าไหร่อ่ะอันนี้มันหารใช่ไหม มันน่าจะใช้เงินประมาณ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็จำไม่ได้ว่ามันใช้เงินเท่าไหร่นะ แต่มันน่าจะแพงอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า อัพขั้นต่อไปมันใช้ 30,000 เลยขั้นสุดท้ายอ่ะ นะผมไปอัพแค่8ขั้นก็เถอะนี่ โอ้ระเบิด นี่เวจิต้าครับนะ ซึ่ง เวจิต้า damage รวมอยู่ที่ 25,000 ไอ้250,000 cooldown 10 วิระยะ 32.8 นะเป็นตัวที่ดีมากนี่ฟิวชั่นได้ด้วยนะแต่ผมไม่มีโกคู ไม่ได้เอาโกคูมาเลยฟิวชั่นไม่ได้นะมันจะกลายเป็นเวจิโต้ นี่ ระเบิดพลังนะโคตรเท่เลย นะสำหรับการรีวิวเบจิต้าก็ ว่าแล้วลืมเลยลืม buff วางไอข้ามไปเลย นี่ วางวิธีข้ามไปนี่ damage เพิ่มอยู่ แต่ถ้าตังก็จะลดด้วยนะ Damage ตอนแรก250,000กลายเป็นสองเอ้ยเออ250,000ละกลายเป็น288,000ครับนะ คือเกือบ290,000หรืออาจจะ300,000เลยก็ได้นะถ้ามันเลเวลเยอะกว่านี้เออผมยังเลเวล75อยู่มันก็เลย damage จะไม่เยอะมาก ถ้าเลเวล100อาจจะแบบ สี่ห้าแสนไปเลยอ่ะ เออ damage อาจจะเท่าไอ้ วานิลาไอซ์ครับนะเนี่ยตัวเนี้ยเดี๋ยวผมเอาอันนี้มาเทียบเลย นี่อันนี้มัน damage 400,000อันนี้เลเวล100แล้วนะเนี่ยวานิลาไอซ์ผมเลเวล100แล้วนะยัง400,000อยู่ อันนี้75แต่มันยัง280,000อยู่มันอาจจะ แรงกว่าวานิลาไอซ์ก็ได้ นี่ผมเอากัสมาด้วยเลย แต่กัสผมมัน unique แล้วอะตอนมันแบบมันตั้งใจกดรีวิวมันไม่เคยได้หรอกนะแต่ พอแบบจะมากดแบบเอาเล่นๆมันก็ออกได้เฉยไอ้พวก unique อะไรแบบเนี้ยพวกลุงอะ นี่ damage ล้านล้านนะ <laughs> อันนี้ล้าน อันนี้200,000อันนี้400,000โอ้ มันก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วอะเออเพราะเลเวลมันน้อยอะ โอเคแบบแล้วก็ trade มันด้วย โอเค ซึ่งการรีวิวเบจิต้าก็จบเพียงเท่านี้จริงๆแล้วครับนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ชอบมากกด sub สำหรับนี้ก็ลาไปก่อน มาขึ้นมาเลยดีกว่า นี่วันนี้ ก็ บ๊ายบาย